สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวรถ Honda นะครับ CBR 650 จริงๆตัวนี้มาจาก CB 650 นะครับ Modify มาเป็น CBR ตัวสปอร์ต นะครับ มาเริ่มกันเลย มีของแต่งให้ด้วยนะฮะ มีงานคาร์บอนนะครับ บังโซ่ บังโคลนหลังนะฮะ แล้วก็ครอบสวิงอาร์มคาร์บอน นะครับ ครอบเฟรมคาร์บอนงานสวยเลยนะครับ โช้ค แต่งให้มันเหมือน Öhlins นะฮะ ทั้งทำสีและติดสติกเกอร์ งานสวยนะฮะ มีสายแรงดันสูงนะครับ ระบายความร้อนนะฮะ มีกาดถังคาร์บอนขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็กันรอยถังนะครับ ตัวนี้เป็นฝาถังน้ำมันนะฮะ pure คาร์บอนอย่างสวยเลย นะฮะ แล้วก็ปรับระดับโช้คนะฮะ ความแข็งของสปริง ปรับค่าสปริงได้นะครับ ทั้งโช้คหน้า หน้ากากสวยนะฮะ ชิลบังลมแต่ง ไฟเลี้ยว LED กาดหม้อน้ำ ค่อนข้างครบครับคันนี้ ปลอกแฮนด์โดมิโน นะครับ เครื่องสวยนะครับ เนี่ยคาร์บอนตรงเฟรมเนี่ยผมว่าสวยมาก นะครับ ครอบสวิงอาร์มก็เป็นคาร์บอน งานสวยเลยนะฮะ ท่อเดิมนะครับท่อเดิม น่าจะผ่ามาแล้วเรียบร้อยเบาะสวยนะครับใช้รักษา แผงคอบนล่างสวยนะครับคันนี้ stopper สวยนะครับ ไม่มีล้มหนัก ดูแลอย่างดีนะครับ มาดูไมค์กัน คันนี้ 25,000 นะครับ ขอลองสตาร์ทหน่อย โอเค น้ำมันน้อยครับสตาร์ทเรียบร้อย เสียงเครื่องนุ่มๆครับเสียงเครื่องนุ่มๆ นะครับเหมือนเดิมนะครับคันนี้ รับประกัน3 เดือนจากทางร้านนะฮะ นี่รถที่ร้านนะครับ ฝากด้วยฮะรถที่ร้าน มีรถให้เลือกค่อนข้างเยอะครับ ประมาณ50 คันด้านในด้านนอกนะครับมีให้เลือกอีกนะครับรับประกันคันนี้3 เดือนนะครับมีปัญหายกรถถึงบ้านเลยนะฮะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีนะครับ คันนี้ เป็นคันที่ขายดาวนะฮะขายดาวเปลี่ยนสัญญาคุ้มมากปกติต้องผ่อน48 เดือนตอนนี้เหลือ36 เดือนเท่านั้นนะครับหายไปปีหนึ่งเลยนะครับใครได้ไปผมว่าคุ้มมาก ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับถ้าสนใจก็ฝากด้วยนะครับหรือสนใจคันอื่นทักเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ